ตอนนี้เรายังอยู่ที่หน้างานนายเยียนะคะ เป็นเวลาเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์มาให้ดู งาน walk in นะคะ มาซ่อมงานให้เขานะคะ เพราะว่ารถเครน1,300 ตันนั้นไฮดรอลิกตายนะคะ รถเครนของแถบอำเภอเดชนะคะ ปรากฏว่า เรามา walk in เก็บงานให้เขานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ค่ะ เราออกจากบ้านประมาณ6 โมงเย็นนะคะ เพิ่งมาถึงหน้างานจุดแรกนะคะ เราต้องเคลียร์ walk in ให้เขาค่ะ พรุ่งนี้มีสอนที่โรงเรียนต่อนะคะ ลุ้นกันว่าจะกลับบ้านกี่ทุ่มค่ะวันนี้ เสาร์อาทิตย์เป็นเสมียนนะคะ โชว์ก่อน อันนี้เอาไฟหน้ารถถ่ายนะคะดู ได้กล้องตัวนี้มา ตอนกลางคืนไม่สู้กล้องใหญ่อีกนะคะ ก็จะอันนี้อยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ถ้าถ่ายได้ เมื่อกี้นะคะ เรา เก็บงานจุดแรกนะคะ เพิ่งเสร็จ ตอนนี้เป็นเวลา เท่านี้นะคะ เพิ่งเสร็จจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สอง จากนาเยียนะคะ ไปที่เดชอุดมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะกลับถึงบ้านกี่ทุ่ม ยังมีจุดที่3ที่อำเภอเขื่องในด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จจุดแรกนะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะ ยังไม่ไปกำลังจะไปจุดที่2นะคะ เป็นงานเก็บตก ไม้เข้าโรงเลื่อยอุดรธานีนะคะ เป็นงานถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องนะคะ เป็นงานมาเก็บรายละเอียดให้รถเคนที่หักตอนกลางวันนะคะ รถขอไม่บอกบริษัทที่หักนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่าเครดิตนี้รับเฉพาะงานที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ นายหน้าหรือว่าโรงเลื่อยหรือว่าบริษัทไหนนะคะ จะจ้างขอ รายละเอียด สำเนานะคะ เอกสารซื้อขายสำเนาโฉนด เอกสารต่างๆ ถ่ายให้บริษัทเราให้เรียบร้อยก่อน จองรถนะคะ เพราะว่า ก่อนที่ล้อจะเคลื่อนนะคะ ของบริษัทเราก็คือเอกสารต้องเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะเคลื่อนรถให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดที่2กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ระวัง อยู่ระหว่างการเดินทางระหว่างอำเภอนาเยียไปอำเภอเดชอุดมนะคะ เป็นงานมาช่วยกันนะคะ เครดิตโรงเลื่อยอุดรธานีนะคะ ตอนนี้นะคะมาถึง จุดที่2หน้างานเดชอุดมนะคะ มาหอดก่อนดีกว่า อันนี้เป็นรถของโรงเลื่อยอุดรนะคะ เทรลเลอร์ เป็นรถเทรลเลอร์ของสกลนคร แต่ โรงเลื่อย อำเภอเพ็ญสกลนครนะคะ เป็นไม้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่มืดๆนี้คืองาน walk in นะคะ งาน เครนที่เขาทำกลางวันนะคะหักค่ะ เป็นเครน3 ตัน ที่แรกเขาก็จะเอาบริษัทเราแต่เราไม่ว่างมาให้เขานะคะ ยังย้ำนะคะ เป็นงานถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้มาดูคลิปนี้นะคะ จะบอกไว้ก่อนว่าใครที่จะจ้างบริษัทอุ่นมั่นเครนนะคะ ยกไม้ท่อน เรารับเฉพาะงานที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ ก่อนที่คุณจะจ้าง คุณต้องมีใบซื้อขายลายเซ็นผู้ใหญ่บ้าน ให้เสร็จถูกต้อง มีโฉนดที่ดินถ่ายสำเนาถูกต้อง ส่งเข้าไลน์บริษัทเราหรือเอามาให้เราที่บริษัทได้นะคะ ขอ อนุญาตลงรายละเอียดแบบนี้นะคะ คนอื่นจะบอกว่ามันยุ่งยากอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราต้องทำ save ตัวเองนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงทำขนาดนี้ เพราะว่าทุกงานเราต้องแฟร์กันระหว่างผู้จ้างและผู้ ถูกจ้างนะคะ อันนี้มาบอกรายละเอียดก่อนนะคะ เรา ไม่รับงาน walk in แบบไม่มีเอกสารนะคะ ขอย้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะเรา ส่วนใหญ่นะคะ เราก็เน้นไปทางไม้ปลูกอะค่ะ อันนี้งานมาช่วยกันนะคะ ถือว่า เป็นบ้านพี่เมืองน้องค่ะ เพราะว่า เหมือนอุ่นมั่นเคนนี้นะคะ ก็ ต้นกำเนิดเราก็เหมือนเจ้าของบริษัทก็เป็นคนสกลนครนะคะ ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวเราจะลงไปดู ข้างล่างนะคะ โอเคนะคะ เราจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แค่นั้นนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรโทรเข้ามา เบอร์บริษัทได้นะคะ จะแปะเบอร์แล้วก็บริษัทไว้ท้ายคลิปนะคะ อุ่นมั่นเคน 0862464420 เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ เราได้กล้องที่ไม่สามารถถ่ายกลางคืนมาได้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เราเพิ่งส่งจุดแรกไปนะคะ เมื่อกี้เรากำลังจะไปเอาจุดที่สอง ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ ทำงานยาวๆค่ะ ยาวๆวนไป อันนี้ ถ่ายให้ดูความตั้งใจของเรานะคะ ทีมงานเรา กำลังไปจุดที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ นี่คือ เพิ่ง ไปเอาจุดสองมาได้นะคะ ได้ นี่นะคะ เป็นเวลา ตอนนี้นะคะ จุดที่สองเป็นเวลาเท่านี้เนาะ เป็นเวลา 4 ทุ่ม 42จุดที่สองนะคะ เราไปขึ้น อันนี้คือไม้ท่อนไม้ สำสานะคะ ไม้สำสาหรือ จามจุลีนะคะ ภาษากลางเรียกว่าจามจุลี เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ผิดกฎหมายใด ๆนะคะ ค่ะนั้นนี้นะคะเราก็เสร็จจากจุดที่2นะคะเดชอุดมนาเยีย เป็นการขึ้นไม้ จามจุรีนะคะ ไปโรงเลื่อยอุดรธานี อันนี้เป็น คลิปไวรัลพิเศษเฉยๆนะคะปกติเราก็ไม่ได้รับงานแนวนี้นะคะเราจะเน้นสายกลางวันมากกว่าแต่นี่เป็นงานช่วยกันนะคะเนื่องจาก เครนหลัก ที่เขายกกลางวันนะคะเขาเกิด อุบัติเหตุ รถเครนเขาไฮดรอลิกพังนะคะเขาก็เลย โยนงานเราตอน 6 โมงเย็นนะคะเรามาซ่อมให้เขานะคะ เรากำลังเดินทางไปจุดที่3นะคะอำเภอเขื่องในนะคะ จาก เดชอุดมไปเขื่องในนะคะตอนนี้เวลาจากจุด2นะคะเวลา 5:45 น.นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าถึงเขื่องในจบจุดที่3นะคะเราจะเสร็จตอนเวลาเท่าไหร่นะคะ แบตกล้องก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เรา มาแวะเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม จะไปจุดที่3นะคะ จะอยู่จุดที่3เดี๋ยวเราจะไป ซื้อเสบียงหลักกันก่อนนะคะ วันนี้เอา หนุมานเขียวมานะคะ ซูมเข้าไม่ได้ แบตกล้องเหลือ 20% นะคะไม่รู้ว่าจุดที่3จะถ่ายได้หรือเปล่า ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปซื้อเสบียงหลักก่อน เดี๋ยวเจอกันที่รถ ค่ะตอนนี้นะคะเรามากำลังเดินทางไปจุดที่3แต่ยังไม่ถึง เสบียงของเรา นม1ขวด แล้วก็ ขนม2ห่อ เสบียงหลักยังไม่ได้กินข้าวนะคะกินแต่เช้ากินข้าวเช้าประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วก็รีบมา ตอนนี้ติดไฟแดงนะคะ นม1ขวด แล้วขนม2ห่อ นี่คืออาหารหลัก ตามติดชีวิตเสมียนหรูๆ1วัน ตามติดชีวิตเสมียนหรูๆ1วันนะคะ หรูหรามาเห่ามากเลย อันนี้เรามาถึงหน้างานจุดที่3แล้วนะคะ โอ้ย ก็สิได้เงินเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่ง กว่าๆนะคะ ถ้าแบตไม่หมดเราจะถ่ายต่อนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่สุดแล้วค่ะ ใหญ่สุดแห้งๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลที่เราถ่ายมานะคะ เป็นไม้จามจุรี หรือภาษาอีสานเอิ่นต้นสำสานั่นแหละค่ะ เป็นไม้มวลเบานะคะ ไม้เนื้อเบา ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ สวัสดีค่ะ เรามาอยู่จุด3นะคะ จุด3แต่ยังไม่เสร็จ เที่ยวที่2แล้ว นี่ค่ะ กำลังเอาไม้ขึ้นเทรลเลอร์นะคะ ที่3ตอนนี้เป็นเวลา ตีสองสามสิบสี่ แบตกล้องเหลืออยู่10กว่าเปอร์เซ็นต์เราเลยถ่ายให้ดูนะคะ เหลืออีกประมาณเก็บรายละเอียดอีกประมาณ1เที่ยวนะคะ ก็ ประมาณตีสาม กว่าๆ ถ้าแบตกล้องไม่หมดเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ รอบสุดท้าย โอ้ยกว่าสิได้เงินเพิ่น ไผว่าชีวิตเหมือนฝันสำบาย ชีวิตหรูหราค่ะ วันนี้หรูหรา ตามติดชีวิตเสมียนน้อยหรูหรา ค่ะ อันนี้เราก็ จบงานแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับบ้าน เสร็จจากหน้างานจุดที่3ยาวไปยาวไปมันๆค่ะ งานนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูเวลานะคะ ว่าเราจบที่เท่าไหร่ เกือบตีสี่นะคะ เกือบตีสี่ ค่ะ อันนี้ก็ เป็นอีก หนึ่งวันนะคะ บรรยากาศการกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเรา ไปนอนแล้วก็ลุยงานต่อพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ อันนี้เป็นงานมา จ็อบนะคะ นานๆมีครั้ง ส่วนมากเราจะไม่ค่อยรับกลางคืนนะคะ ถ้า ไม่จำเป็นจริงๆ ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอหน้านั้นจะเป็นคลิปทำอะไรนั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตาม อันนี้เป็นอีกประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ